เขาเจ้าหมดแล้วอ่ะ
ถอดครับสามสองหนึ่ง
ก็กลับมาอีกแล้วนะครับผม
เฮีย
ว้าวอีกแล้ว
เอาละครับวันนี้นะครับ
ไอ้เหี้ย
มีเกมมาเล่น
สวัสดีก็ไม่สวัสดี
อ้าวกับเกมเดิมนะครับผม
อ่า
ใครที่ยังไม่เคยดูเดี๋ยวอธิบายสั้นๆเหมือนเดิมนะครับผมเกมนี้เป็นเกมค้นหาว่าบุคคลคนนี้คือใคร
อ่า
นะครับผมโดยทั้งหมดนี่จะต้องวนกันถามคนละห้าคำถาม
อ่า
วนไปเรื่อยวนไปเรื่อยคนที่นั่งอยู่ตรงกลางหรือว่าคนที่คิดโจทย์ต้องตอบได้แค่ว่าใช่หรือไม่ใช่
อ่า
เฮ้ยรถอะไรผ่าน
อ่า
เฮ้ยรถอะไรผ่าน ตอบได้ใช่หรือไม่ใช่นะครับผมหาให้เจอภายในห้าคำถามนี้
อืม
แต่รวมกันแล้วก็หลายสิบคำถามอยู่เหมือนกัน
อ่า
แสดงว่าทุกเฮ้ย
แล้วติบอก
แสดงว่าทุกคนทั้งหมดนี้ต้องช่วยกันเพื่อลุมไอ้ที่นี่คนเดียว
อ่า
โอเคนะครับและคลิปนี้ก็จะเป็นซาบอน
อ่า
บอกเขาไปซื้อนมหวานมาสองถุง
อ่ะพร้อมไหมพี่
อ่า
โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวซาบอนเป็นคนคิดคำถามขึ้นมา
อ่า
อุ้ยสำคัญอ่ะเออทีแรกกูพูดได้ใช่ก็ไม่ใช่พอคลิปนี้พูดกันสองคำพออ่ะซาบอนไปคิดครับมาไปคิดคนมาบุคคลนะครับเป็นบุคคลที่เราทั้งหมดและคนที่อยู่บนโลกนี้ต้องรู้จัก
ใช่
คนทั้งบ้านต้องรู้จักด้วยนะครับผมถ้าเกิดเฉลยมาแล้วว่าไม่รู้จักโดนตบ นะครับ
โดนตบกระดานด้วยไม้หน้าสาม
ได้เอาให้ตายไปเลยแล้วเย็บห้าเข็มอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าซาบอนจะคิดใครมานะครับผม
สมมติเมียน้อยเก่าๆก็ไม่เอาเด้อ
เออคนรู้จักนะจำชื่อไม่ได้
แล้ว
รีบมา
รีบมาเลยนะ
อ่ะตอบได้แค่ใช่กับไม่ใช่นะครับผมคำถามเริ่มที่บิ๊กครับ
อ่า
สามสองหนึ่งเริ่มเกม
เขาเป็นผู้หญิงใช่ใช่หรือไม่
ใจเย็น
ใช่หรือไม่เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผู้ชาย
ผู้ชายเขาเป็นคนไทยใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
มีลังเลว่ะ
ตอนแรกเขาคิดไว้คิดว่าจะเป็นแบบว่าฝรั่งเป็นนักร้องฝรั่งที่สวรรค์ชอบแต่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เขาอยู่ในวงการบันเทิงใช่หรือไม่
ในวงการบันเทิงไหมอ่ะ
เอาลังเลครับมีการลังเลเกิดขึ้นนะครับ
วงการบันเทิงมีอะไรบ้าง
เป็นอ่า
แสดงว่าไม่ใช่นักร้อง
นักแสดง
แสดง
พิธีกร เล่นหนัง
อ่ะถ้าถ้าเป็นรวมๆคือใช่ รวมๆนะ
เพราะเขาโด่งดังมาจากในนี้แหละ
เออ
ผู้ชายอยู่ในวงการเขาร้องเพลงด้วยใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เจน
ไม่ใช่นักร้อง
ไม่ใช่
เออรู้แล้ว
ไม่ใช่นักร้องเลย
ครับ
นะ
เขาทำช่อง YouTube หรือไม่ใช่หรือไม่
ใช่
โอ้โหพูดได้เต็มปากเต็มคำ
ใกล้จัดใกล้ใกล้จัด
เราเคยเจอเขาตัวเป็นๆใช่หรือไม่
ไม่ จะอารมณ์เสียเลย
อ่ะเราตอบแล้วนะ
เราตอบแล้วนะเราไม่เคยเจอ
ผู้ชายทำ YouTube
ทำ YouTube ว่ะ
เราได้มาเยอะมากเลยเนี่ย
ชื่อชื่อจริงชื่อเล่นไหม
รอบแรกเนี่ย
กูรู้แล้ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยตอบเลยตอบเลยถ้ารู้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจี้เลย
เฮ้ยเรากี่กี่หยดอ่ะตาเนี้ย
เออ
กี่หยดกี่หยด
อ่าห้าหยด
อ่าำลังดีใช่ไหม
โอ้ห้าหยดเองเหรอก
อะไรดี
อืมเรื่องอายุดีกว่า
เอออายุไหมอายุอายุ
เดี๋ยวกูถามแบบว่าโกงๆไงแบบว่ายี่สิบถึงสามสิบใช่ไหมอายุเขายี่สิบถึงสามสิบใช่หรือไม่
ใช่
ใช่อ่าไม่เกินสามสิบมากกว่ายี่สิบ
มีช่อง YouTube ด้วย
มีช่อง YouTube เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
คนไทยอีหลีอีหลีเลย
ไม่ถึงยี่ไม่ถึง
มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองใช่ไหม
มี
ใช่
ก็ยัง
ยังยัง
ช่อง YouTube เนี่ย
อืม
เขาทำกับเมียใช่หรือไม่
ไม่
แสบหูอ่ะ
เบาเสียงกันตอนนี้
ความหล่อของเขาเนี่ย
โอ้
ระดับเทพเจ้าเลยใช่หรือไม่
กูรู้เลยว่าไม่มีประโยชน์ ไม่
ไม่หล่อ
ระดับเทพเจ้าหลับยังไงฮะ
เออ
นี่ไง
ก็คือถ้าใช่ก็คือคนนี้แหละ
อ๋อตอบตัวเองเหรอ
เฮ้ยแต่สามสิบไปว่ะ
แต่เรายังไม่เคยเจอนะ
ถ้าเกิดไม่เกินสามโอ้ไม่เราไม่
เออไม่เคยเจอไม่เคยเจอเฮ้ยแต่แต่อาจจะเป็น
ช่องไม่มีเมียเขามาเกี่ยว
เราเราอย่าอย่าเพิ่งไปเจาะเรื่อง YouTube เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงด้วยเขาว่า
ใช่คลาคลากันอยู่
กูว่าน่าจะเป็นแบบว่านักแสดงที่มาทำ YouTube
ใช่
อ่าอาจจะเป็นสองอาชีพเลย
ผู้ชายคนเนี้ย
อืม
มีการตอบ YouTube ช่องเขาเนี้ยพวกเราเนี่ยในที่อยู่ตอนเฉพาะตอนในในออฟฟิศเนี่ยนะเคยเปิดนั่งดูกันช่องเขาหรือเปล่าใช่หรือไม่
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยแคบมากเลยนะ
เราเคยเปิดดูกันนี่แหละ
วัยรุ่นด้วย
วัยรุ่นด้วยเราไม่เคยเจอนะอย่าลืมนะเราไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอจะเป็นไมเมดเน็ตก็ไม่ใช่เออ
พีเอสลมเก้านี่ก็สี่สิบ
อ้าวเพิ่งดู
พี่ลมเก้าสามสิบป่าแล้วสามสิบป่าแล้ว
อาชีพก่อนเถอะอาชีพหลักกูว่าไม่ใช่การทำ YouTube มาถามถามก่อนเลย
อืมอาจจะเป็นพิธีกร
ไม่ร้องเพลงด้วย
อาจจะเป็นคนเล่นหนังอาจจะเป็นเล่นละครอะไร
ใช่หรือเปล่ายังไม่รู้ยังไม่ถามอาชีพหลักอ่ะ
หล่อหน้าหล่อตาเลย
ดีไป
เออเขาสักไหมในร่างกายเขาสัก
แสดงว่านายนายลงพาแล้วถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดลังเลอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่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 มีออกออกออกมาแขนแล้ว
ลังเลลังเล
แต่ไม่ไม่ไม่น่าจะไม่
ไม่สัก
อ๋อน่าจะเลยนะอ่า
น่าจะไม่นะ
เออแสดงว่า
โอเคเท่า
เราไม่
อาจอาจจะ
ที่เห็น
เคยเห็น
มีเล็กๆตรงนี้
อ่า
เออ ไม่ใช่คนสัก
อาจจะยังไม่เคยเห็นเขาถอดเสื้อ
เออ อาจจะมีน้ำมันตรงนี้หน่อยอะไรก็ว่าไปอ่ะเฮีย
น้ำมัน
อุ้ยตัวเกี้ยงๆเหรอเฮียเฮ้ย
เป็นนักแสดง
ตัวเกี้ยงๆมี YouTube ของตัว
แต่
แต่
เอง
พี่ดิวถามว่าหล่อแบบเทพไม่หล่อใช่ไหม
YouTube
หล่อไม่ไม่ไม่ได้หล่อ
ไม่ได้หล่อแบบเทพเจ้าเลยนะ
ไม่หล่อเทพเจ้า
แต่ตัวเกี้ยง
ถามเรื่องซับไหม
Subscribe เกินแสน
เออก็น่าจะแคบได้
เป็นเป็นล้านไหม
ถ้าเกินล้านคืออาชีพหลักแล้ว
อืมมันอาจจะแบบวนไปให้เราต่อได้นะ
เออ
อ่า
เออ
ช่อง YouTube ของเขาคน Subscribe เกินหนึ่งล้านใช่หรือไม่
ใช่
อาชีพหลัก
อาชีพหลักเลย
เฮียเอ้ยเกินล้านว่ะ
ยูทูบเบอร์นั่นแหละ
ช่องเดี๋ยวเอาพยางค์ช่องไหมเอาพยางค์ช่องไหม
เฮ้ยคิดไม่ออกว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยบังหมด
เอาเอาเอาพยางค์พยางค์ช่องไหม
ได้
ชื่อช่องเนี่ย
อือฮึ
มากกว่าสองพยางค์ใช่หรือไม่
ใช่
กูรู้
มีสาม
กูเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว
เฮ้ย
นั่นนั่น
เฮ้ย
กูหาคำตอบกูคนเดียวก็ได้
ช่อง YouTube ตึกตึกตึกมีอะไรบ้าง
เล่นเกมปะ
กู อืม
ดังๆเลยอ่ะ
คอนเทนต์หลักของเขาเนี่ยเป็นเกมใช่หรือไม่
ใช่
อ้า
โอ้โหแคบแล้ว
แคบแล้ว
ว
หรอ
แคบแล้วไม่กี่คนแล้ว
เออ
เฮ้ยเกม
อ่า
นั่นแหละ
กูรู้จักเหรอ
ใส่หน้ากากอ่ะ
ใส่หน้ากากอะที่ใส่หน้ากากอะ
อาร์ล็อกเกอร์
หน้ากากอ่ะ
ที่ใส่หน้ากากอะ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ ย
พี่โยนนะพี่โยน
ไม่รู้ไม่รู้
กูขอถามจี้ไปเลย
อ่า
หลอมหลอม
ยูทูบเบอร์คนเนี้ยเขาไม่เคยเปิดเผยหน้าตาใช่หรือไม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ยต่อต่อ
คำตอบคือ
เหลือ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถามเรื่องถามเรื่องก่อนถามเรื่องก่อน
เหลือรอบนึงเหลือรอบนึงเหลือรอบนึง
เอาจี้เอาจี้
เหลือรอบนึงเหลือรอบ
เอาเอาเอา
ดูอาการดู
เอาเอาเอา
เขาเคยเล่นเกมนี้ใช่หรือไม่ดีกว่าไหม
อ่า
เออ
เขาเจ้าหมดแล้วอ่ะ ใช่ไหม
ได้ไหม
ใช่ไหม
ได้
เอาต่อต่อต่อ
เวลาเขาเล่นเกมแล้วเขาชอบให้คนช่วยเขาจะพูดว่าเฮ้ยออก้าช่วยพี่ด้วยเฮ้ยออก้าช่วยพี่ด้วย
เฮ้ยกล้าใช่ไหมกล้าไหม
ใช่ไหม เฮ้ยก้าไอ้ก้าช่วยพี่ด้วยถูกไหม
ใช่ไหม
ได้
ชื่อชื่อช่องเขาเนี่ยไอ้สามพยางค์เนี่ย
เออ
ไอ้สองพยางค์สุดท้ายเนี่ยคือแนวดนตรีใช่ไหม
เฮ้ย
เขาเทพเรื่องเกมเนื้อเรื่องใช่หรือไม่
เออ เวลาเขาเล่นแค่เจ็ดเสร็จปุ๊บท้ายคลิปเขาจะบอกว่าอย่าลืมไปร้อนไหนนะครับ
อืม
อ่า
ใช่ไหม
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 เออ โอ้ยหลอมหลอมเลยเงี้ยหลอมหลอมเลย
เออเล่าเล่า
รู้เหรอเอ้ย
คิดไม่ออกเลยอ่ะ
ข้อสุดท้าย
มันอยู่ที่ว่าใครจะตอบแค่นั้น
คำขึ้นต้นด้วย
อ๋อคือชื่อช่องเขามี ใช่ไหม
สามมีสามพยางค์อ่ะ
เฮ้ยแต่เขามี เอ็ม อาร์ ข้างหน้าด้วยใช่ป่ะชื่อช่องเขาชื่อ เอ็ม อาร์ ข้างหน้าใช่ไหม ใช่ไหม
ตอบมาเลย มึงจะโจงทำไมเนี่ย
ตอบเลยตอบเลย
ตอบเลยตอบเลย
ตอบสังหาร
ให้ให้ดิวสังหารดีกว่า
อ่า
ชื่อช่องของเขาเอาเยอะมี H R K ใช่หรือไม่
ไม่มีมั้งไอ้สัตว์
ไปต่อให้
ไอ้บอย
เอาไปเอาไปถึงนิ้ว
เออ
เอาไปถึงนิ้ว
คนที่ stream เกมกับกับเขาคนเนี้ย
เออ
ชื่อน้องกล้าใช่หรือไม่
เออไม่ใช่มั้งไอ้สัตว์ชื่อออก้าไอ้เหี้ย
ให้ตอบเลยเหรอ
สังหาร
โอ้ใจอยากถาม
ไม่ใช่
เอาเทียนมาให้มัน
เอาเทียนมาเอกฮาล็อกเกอร์
เนี่ยไม่ถูกเขาเลยอ่ะ
เออ
ล็อกเกอร์
เขียนชื่อถูกป่ะไม่รู้นะ
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
เอ๊ะมั่วเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยง่ายอ่ะ
เออโอเคโอเคมามามาเราได้เยอะ
โดนโดนโดน
อร่อยเลยเนี่ย
เราให้มันร้อนๆหน่อย อังไว้อังไว้
มา
โอ้ย
ห้ามสวนนะเดี๋ยวห้ามสวนนะ
ห้ามสวนนะ
ห้ามสวนนะ
แต่ว่า
มือเลย
คนนี้เขาชอบสวน
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาแปลว่า
อย่าอย่าสวนดิเราอ่ะ
โอ้ย
ยังยังยัง
โอ้ย
สาม
สี่ เริ่มชิงช้าแล้วเริ่มชิงช้าเริ่มชิงช้า
โอ้
โอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว อ่ะไม่จะบอกคนดูมากว่าทำไงถึงตั้งโจทย์มันง่ายขนาดนี้ ฮะ
เซ็งอยู่นะเซ็งอยู่นะ
เซ็งเลยเซ็งเลย
แม่งเป็นจุดคิดได้ไงวะสายเกมหรือสายอะไรแล้ว กูตะดึงอยู่ในใจอ่ะกูตะดึงอยู่ในใจอ่ะ
สะดุ้งเลยเหรอ
ตะดึงอยู่ในใจว่าแบบแต่เฮ้ยถ้ามันถามเรื่องเกมมัน โป๊ะแตกแน่นอนเลยเนี่ยซึ่งทำให้รู้ว่ากูเป็นคนโกหกใครไม่เก่งไงรวมกระทั่งเมียด้วย
ไม่โยงนี้ได้ไง
เกี่ยวอะไรวะ
มานี้ได้ไงวะเนี่ยเอาดี
ยกความ
อ้าวโอเคแล้วผมเกมประมาณนี้ลองไปเล่นดูเองน่าสนุกขนาดน่าดู
เออ
ผมลองไปเล่นกับอาม่าอากงดู
เออ
เขาจะรู้จัก
แล้วก็รถเทียนด้วย
โทรถามได้ โทรถามได้แต่สุรพลเจริญ จากคนน้อยแล้วก็เทียนหยดอาม่าอากงซะ นะครับผมอ้าวเจ้าคลิปนี้ไลฟ์แชร์โอน่าผมเสื้อสวยที่น่าชอบช่องทางติดต่อพวกเรามีเยอะมากมายเดี๋ยวขึ้นให้แป้งนะครับผมสำหรับนี้โอน่าขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับโอ้โหง่ายว่ะที่ทำกันไป
เออจ่อไม่ไหว
รู้แต่เราสองเลยนะพวกเรา
เออ
จี้เลยไม่อยากเอา
โอฮาน่าเว้ย โอ เอช เอ เอช เอ โอฮาน่า